สวัสดีเด้อจ้ะเออ Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ อันนี้อันนั่งอยู่นำเนอเหือนค่ะ ข้างนอกอากาศมันเย็นเอ้ยบ่ได้ออกไป นี่บ่ค่ะมา มาเด้อจ้ามาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะนี่ต้มฮ้อนๆอยู่นี่ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับไอ้ Tutaphafan ค่ะมาค่ะ อันแดดออกเลยมาพามานั่งอัน <coughs> ตากแดดค่ะ ตากแดดก็อยู่หลังกระจกดอกค่ะ ก็เลยมาต้มกาแฟกันนี่บอกค่ะเนาะคลิปอัน คลิปอันของเอ้ยก็กินกาแฟเนาะค่ะนั่งคุยกันมาหูบกาแฟดำแล้วเอ้ยน้ำก็มีความสุขเด้อค่ะ แล้วก็นั่งตากแดดนำเด้อมาเด้อฮ่ามีแหงจ้ะ มีแหง <coughs> วันนี้ก็ค่อยๆจิบไปเนาะค่ะ เมื่อกี้นี้พัน <coughs> นกแก้วมื้อนี้นกแก้วกับหมาค่ะ มาส่งโตที่ว่าเอยเห็นเนี่ย มาพันมื้อนี้พันไปไหวอยู่มื้อนี้ มางอยอยู่นำหัวนี่พันจักน้อยเลยบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงแล้วพากันไปหนีซะแสดงว่าอันไปมองอื่นเนาะเอ้ยว่าเนาะก็บ่เห็นกลับมาก็หมู่ก็บ่เห็นเห็นมื้อนี้ว่าเอ้ยบ่เห็นก็บ่รู้จัก ปกติพันสิมาอันนี้มันพอดีเลี้ยวออกไปไปเห็นสองโตบินมาแล้วจับอยู่มองเก่าหั่นบ่ค่ะเริ่มมาขึ้นอยู่นำอันหลังคาอันที่เพิ่นเอ็ดเหียนน้อยของเพื่อนบ้านเอ้ยนี่น้อยนึงแล้วเพิ่นเลยพากันไปค่ะ เอาสงสัยไปหากินมองอื่นเลยว่า <coughs> อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะอันเรื่องอันกระจุกกระจิกเรื่องคลายเครียดมันบอกใครอันคลายเครียดมื้อนี้เอ้ยกันไหนเอ้ยเอ๊ะแต่เอ้ยต้มซุปไก่ค่ะมื้อนี้ ไก่โตนึงรสกำลังต้มอยู่ค่ะกลิ่นหอมหอมก็เสิร์ฟเครื่องเทศลงไปค่ะ ต้มน้ำซุปนะเอ็ดอันแบบให้มันให้มันใสๆสิค่ะก็เวลาพันเดือดเอ้ยก็ผ่อนลงก็ก็ สามสี่ ชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะเอ้ยก็ต้มไว้ต้มเคี่ยวพันคือมันน้ำใสๆแล้วเอ้ยว่าน่ะ คิดอยากกินค่ะเพราะเฮาเป็นไข้อยู่เนาะค่ะเนาะ คิดอยากกินแล้วเอาไปเอามาต้มต้มก็กำลังเดือดเลย คำว่าน้ำใสๆแล้วก็เลยนะซอยหอมมันหอมสดเนี่ยค่ะพวก หอมมันผักชีผักชีลาวอันเตเนี่ยค่ะลงไปได้หลาย แล้วก็เสิร์โถใหญ่ๆแล้วก็นะเอาอันผักชีอันผักหอมป้อมผักชีอันพวกเฮิร์บนี่ลงไปว่าเอ้ยว่าน่ะอัน กินพันเลยค่ะก็นับมีแหงอยู่เอ้ยก็เลยอันเออเอา อันนี้พันก็ต้มไปได้ประมาณสักสองชั่วโมงแล้วล่ะเอ้ยต้มกัน หอมกรุบค่ะอยู่น้ำเหือนเอ้ยนี่ก็ได้ พุ่นละจักน้อยสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงพุ่นเอ้ยจะน่ะเอาพันเอาออก ผ่อนไฟแล้วก็ปิดไฟแล้วก็นะอัน ก็กินน้ำซุปใสๆก็เป็นตามีแหงเอ้ยขึ้นมา <coughs> ก็เลยมาต้มกาแฟคุยกับพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะก็พอดีนั่งอันฝิ่งแดดน้ำอยู่น้ำเนือเหือน <coughs> ก็ใส่เรื่องนกแก้วมามื้อเช้านี้ให้ฟังน้ำ ก็ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะเรื่องอัน คำอยู่บ้านเฮาก็นกแก้วมันก็บ่ค่อยจะเห็นเนาะคำอยู่แถวเฮียนทางบ้านเอ้ยก็มันก็บ่เห็นเด้อค่ะนกแก้วมันเว้นแต่เฮานะเข้าไปสวนสัตว์สวนอันอยู่นำกรุงเทพซินี่นะคะ อันนี้เฮาก็มาเอ้ยมาเห็นเอ้ยเอ้ยก็ตื่นเต้นอยู่เมื่อวานนี้เอ้ยก็ได้ย้อนถ่ายคลิปลงก็มื้อนี้เพิ่นก็มาอีกก็ ก็เลยเล่าให้ฟังค่ะ ฟังกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะฟังกันแบบอัน คุยให้ฟังว่ามันมีแต่ละเกิดขึ้นได้สินี่นะคะ อันนี้ก็พานั่งตากแดดนำด้วยจ้ะเด้อเอาแบบสไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเอ้ยค่ะ